สวัสดีครับพบกับช่องaenอีกแล้วนะครับนะวันนี้นะครับช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับนะแดดร้อนหน้าร้อนประเทศไทยเรานะครับถ้าอาการแอร์ไม่เย็น นะครับแอร์ไม่เย็นหรือเย็นไม่ฉ่ำลมไม่ค่อยออกอะไรเนี่ยเราไปดู2อาการนี้ก่อนครับก่อนที่จะออกไปร้านนะเราสามารถดูได้เบื้องต้นนะครับตามผมไปเลยครับ ขั้นแรกนะครับเราถอดแผงกระจังหน้าออกนะฮะ ถอดแผงกระจังหน้าออก ออกแล้วนะครับ เราใช้สเปรย์ล้างคอยเย็นนะครับทำการฉีดล้างนะฮะ ใช้สเปรย์ล้างคอยเย็นเนี่ยมันดีตรงที่มันไม่กัดตัว ไอ้รังผึ้งนะครับห้ามใช้นะฮะน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยจะกัดรังผึ้งนะเราก็เอาสเปรย์นี่ครับฉีดเข้าไปเลยครับ อาจประสิทธิภาพอาจจะสู้น้ำยาล้างคอยร้อนโดยตรงไม่ได้นะครับ แต่ก็ ของใกล้ตัวครับในบ้าน นี่ครับฉีดเข้าไปให้ทั่วเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้สักพักนะครับ ผ่านไปสัก15นาทีนะครับแล้วเราก็มาล้างออกนะฮะ ล้างออกไปรอบนึงก่อนนะครับ ล้างให้ทั่วนะครับ เอาละ คราวนี้เราก็ฉีดรอบสองนะครับล้างรอบสองอีกทีนะ เอาละครับล้างรอบ2แล้วก็ทิ้งไว้อีกสัก15นาทีนะฮะ ย้ำอีกนิดนะครับเราไม่ควรใช้น้ำยาล้างห้องน้ำนะมาล้างนะครับเนื่องจากว่าน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ยมันจะกัดไอตัว ซิงค์นะฮะกัดไอตัวไอคีบเนี่ยนะครับล้มหมดเลยครับนะน้ำยาล้างห้องน้ำนะฮะ มันเป็นกรดที่แรงไปนะครับสำหรับ ตัวล้างรังผึ้งเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรนำมาใช้นะครับ พอครบ15นาทีนะครับหรือนานกว่านั้นหน่อยก็ได้นะครับเราก็มาล้างออกนะฮะ นะครับเพียงเท่านี้นะครับรถเราก็จะเย็นฉ่ำเลยนะฮะ บางทีบางครั้งนะครับ ใช้ไปนานๆนะวิ่งผ่านขี้ฝุ่นผ่านอะไรมันก็ ระบายความร้อนไม่ออกนะครับนะพอระบายความร้อนไม่ออกแอร์ก็ไม่เย็นนะครับ แล้วก็ประกอบกระจังหน้ากลับนะครับ ที่ไอ้เจ้ากรองแอร์นะครับกรองแอร์เนี่ยอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้นะครับนะต้องถอดกระจังหน้านี้ออกนะฮะ แล้วก็รื้อออกมาเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเรามาถอดเจ้าตัวไอ้นี่กันก่อนนะฮะ เสร็จแล้วนะครับของผมมันอยู่ ตรงนี้ นะครับ นี่นะครับ ดำปิดปีเลยนะครับถอดไปเปลี่ยนนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาใส่เข้าไปใหม่เลยนะครับ ใส่เข้าไปเรียบร้อยเลยนะครับ ปิดแป๊ก นี่แหละครับเพียงเท่านี้ก็หายอื้อแล้วนะฮะ ลม แรงแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าใครมีปัญหาแอร์อื้อแอร์ตันแอร์ลมไม่เย็น <laughs> นะก็ทำตามนี้ได้เลยครับอย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ